เดี๋ยววันนี้เติมเยอะหน่อยเติมห้าร้อย
อ้าว
โอ้ยพี่
เขาก็เอาผลไม้มาฝากบอกคุณสัน
พี่หนูเอาผลไม้มาฝาก
น้องเอาผลไม้ฝาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จ้า
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
การนี้เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ศิลา เป็นไง ไหนบอกจะไม่แวะ โอ้
เดี๋ยวจะเอา ฉันจะไปเที่ยว
เออ
ขึ้นไปเลยก่อน
ไปขึ้นเอาไปข้างบนก่อนเรา
อะไรเนี่ย
หอบกระเตง
โฮมโฮมสเตย์ ยินดีต้อนรับ
บ้านเอื้อโฮมสเตย์
อะไรตรงนี้
ตอนนี้ก็จะกินอาหารเช้าเนาะ อันนี้ของโปรดใคร อันนี้ก็ทำให้กินตลอดครับ เป็นข้าวเปียกเส้นแต่ มากินที่เนี่ย มันจะเป็นเส้นสดเห็นไหม ตอนนี้ก็เตรียมตัวเดินทางแล้วนะครับ
กดถ่ายแล้วเหรอ
อันนี้ก็จะเป็น ของที่เตรียมไปก็จะมีแค่เสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็พิเศษหน่อยวันนี้เอาจักรยานไปด้วย เพราะว่า ในการเดินมันอาจจะเมื่อยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างขาเลาะ พาดูพาทำพากินพาเที่ยววันนี้รอหมุนนะครับ เดี๋ยว ตั้ง จี พี เอส ก่อน อ้าวอยู่ไหนเนี่ย ก็วันนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดนครพนมนะครับ
ไปดูไหลเรือไฟจ้า
ไปดูงานไหลเรือไฟ วันนี้เราจะไป เราจะไปนครพนม ไปเที่ยวชมริมโขงที่นครพนม มีไหลเรือไฟ โอ้สัมผัสไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวตั้ง ตั้ง จี พี เอส ก่อนเพราะว่า เราต้องการไปที่จังหวัดนครพนมนะครับ ว้าวดีกว่า นครพนม นี่ตอนนี้ก็มันมีเดี๋ยวเราดูเส้นทางก่อน เส้นทางว่าเราจะไปทางไหนดี โอ้เดี๋ยว อันนี้น่าจะผ่านมุกดาหาร เส้นนี้ เส้นนี้ก็ใช้ กี่กิโลเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นให้เห็นเนี่ย เขาบอกแปดชั่วโมง เพราะว่า ถ้าไปเส้นมุกดาหารก็จะไม่ไม่ต้องขึ้นอ่า
ผ่าน
ไม่ต้องขึ้นภูพานเพราะว่าไปกลางคืนเนี่ยถ้าขึ้นภูพานจะอันตราย เพราะว่ามันเป็นทางโค้ง ตอนนี้ก็อ๋อระยะทางอยู่ห้าร้อยสี่สิบสามกิโล ไปเราก็เริ่มต้นเดินทาง เดี๋ยวตอนนี้ ปรับ ตอนนี้ทริป A ทริป B ก็ปรับเป็นเริ่มต้นที่ศูนย์กิโลนะครับออกจากบ้าน ไปเตรียมเดินทาง ก็ตอนนี้ตั้งไว้ที่ศูนย์กิโลนะครับ ก็จะเป็นทริป A ทริป A ก็ดูว่าไปกลับ ไปกลับคราวนี้เราจะวิ่งรถสักประมาณกี่พันกิโลนะครับ เพราะว่าขาไปนี่ก็ห้าร้อยแล้วไปกลับน่าจะพันกิโลแล้วก็ไปวิ่งเที่ยวอีก แล้วก็จะให้ดูว่าจะหมดค่าน้ำมันเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวไปเติมน้ำมันเพิ่มแล้วก็ออกเดินทาง
น้ำจ่ายเขาเอง พี่ก็อยู่ไหมน่ะ
อยู่ ตอนนี้ก็มาเติมน้ำมัน เติมที่ปั๊มประจำ เดี๋ยววันนี้เติมเยอะหน่อยเติมห้าร้อย
อ่า
โอ้ยพี่
เอาก็เอาผลไม้มาฝากบอกพี่นะฝาก
พี่หนูเอาผลไม้มาฝาก
น้องเอาผลไม้ฝาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จ้า
อ่ะ
อืม มีผลไม้ด้วย
อุ้ยอู้ตังลืมให้ตัง
เอ้าตาดิมจกตังมัวแต่นี่ จิแวว
นอนสบายเลยเนาะ
ใช่
พาไปเที่ยว
ก็มาเติมน้ำมัน ปกติก็จะมาเติมที่นี่ประจำ
หาเนี่ย
ห้าลิตร ห้าร้อยได้สิบห้าลิตรก็ น่าจะเกือบเต็มถังเนี่ยเพราะว่าถ้าเติมอีกก็คงจะไม่ถึงพันหรอกแต่เติมแค่นี้ก่อน วิ่งออกมาวิ่งออกมาจากบ้านนี่ยี่สิบกิโลพอดีมาถึงนี่
นะ
เออ
เป๊ะๆเลยเหรอ
เป๊ะเลยยี่สิบกิโลกับอีกหกร้อยเมตร
เจ้าของยังขายอยู่เนี่ย
อืมยังถ่ายอยู่
อันนี้ค่ะแตงโม
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
บ๊ายบาย
จ้า
บ๊ายบายกันใหญ่เลย
แต่ว่า
ก็ เตรียมเดินทางกันต่อครับเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วเดินทาง ก็ระหว่างเดินทางก็ผ่าน จุดที่เป็น อ่านี่ครับหลวงปู่ศิลา ก็คือตอนนี้ผมเดินทาง ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วเพราะว่าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสองร้อยกว่ากิโล ก็เลยเดี๋ยวมาแวะ ไหว้ หลวงปู่ศิลา แต่ว่าเขาก็ปิดนะครับช่วงนี้ เพราะว่ามันดึกแล้ว ก็อาศัยมาแวะ ถ่ายคลิปให้ให้ดูครับว่า ทางที่เดินผ่านที่เดินทางผ่านเนี่ยผ่านจุดไหนมั่งเพราะว่า ทางข้างหน้าเนี่ยก็จะไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็เลย แวะถ่ายเพราะว่าการเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุดครับเพราะว่า ยังไม่ถึงจุดหมาย
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
การนี้เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ศิลา เป็นไงไหนบอกจะไม่แวะ อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอตรงนี้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวขอตรงนี้ก็ได้
ฮะ โอ้แต่มากคนคนเข้ามาเขาจะซื้อดอกไม้แล้วขึ้นไปขอพรข้างบน
โอ้แต่ว่าพอดีมัน
อืม
กลางคืนไง
ฮะ
พอดีผมจะไปนครพนมผ่านมาก็เลย
โอ้
เห็นก็เลยแวะถ่ายรูปกัน
บางคนเขา เขามานครพนมนั่นแหละเขาก็ซื้อดอกไม้ขึ้นไปขอพรแล้วก็เดินทาง
เดี๋ยวไว้ ไว้ขากลับ <laughs> เดี๋ยวขากลับว่าจะมาแวะเพราะว่าขากลับน่าจะ
ฮะ โอ้ โอ้จะไปงานแข่งเรือไฟเหรอ
กลับกลางวัน อาจจะไปดูไอ้ไหลเรือไฟก่อน
ใช่ ส่วนมากคนเขาผ่านมาเขาเขาจะซื้อดอกไม้ขึ้นไปขอพร
จะยืนไหมหนูจะได้ถ่ายให้
ขึ้นไปขอพรปู่ข้างบน
อ๋อ
ขอพรแล้วเขาก็กลับไปไง เขาก็กลับไปขามาก็ขอ
เอาเอาเอายังไงหรือจะขึ้นไปขอพรก่อน
ก็ขอพรก็ได้ เออ
ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดับเครื่องรถก่อนแป๊บนึง
ดอกไม้ไหม
เขาบอกว่าดอก
เออไอจุดจุดนี้เป็นวัดที่หลวงปู่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับปู่อยู่ข้างในเนี่ยปู่อยู่ฝั่งโน้น
โอ้ หลวงปู่อยู่ฝั่งนู้น
ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นเหมือนครับ
โอ้อันนี้จะเป็นรูปเหมือนเนาะ
ครับ บางคนเข้ามาเขาก็มาจอดนี่แล้วซื้อดอกไม้แล้วก็ขึ้นไปขอพรปู่แต่ปู่อยู่ข้างใน
โอ้อยู่ข้างในเนาะ
ใช่ ตรงนี้ ปกติคนก็จะมาหาปู่แต่ก็
อ๋อ
ไอ้ไอ้ตรงนี้จะเป็นที่ที่ที่ขายของใส่บาตร
อ๋อที่ขายของใส่บาตรเนาะ
ครับ ผมก็ขายของใส่บาตรเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ส่วนมากคนจะซื้อเข้าไปแล้วก็ไปนั่งรอปู่อยู่ข้างในนะ ไม่มีคิวไม่อะไรครับ
อ๋อครับ
แบบว่า ไปเร็วก็ได้นั่งหน้าไง นั่งอยู่ข้างหน้าอยู่ใกล้ปู่ชิดปู่ครับ
อ๋อ อ๋อใช่
ถ้าเราไปไปมาสายๆเงี้ยนั่งอยู่ตรงกลาง
ตอนตอนที่ ที่หลวงปู่ไปไปโคราชอ่ะ อันนี้ก็ไปหาแล้วคือ
โอ้ เจอ
ได้เห็น <laughs> ได้ได้เห็นท่าน
โอ้ถึงท่านเลยนะ โอ้ ดีแล้วดีแล้ว บุญบารมีครับ
ครับเดี๋ยว
เห็นท่านละ
ถ้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปขอพร
ขอพรครับผม
ก็ตอนแรกนะ ตอนแรก ตอนแรกว่าจะ ว่าจะแวะแต่แม่บ้านบอกผมไม่อยากแวะ พอแวะปุ๊บเป็นไง ก็ หลวงปู่ก็จะอยู่อีกฝั่งนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ ก็เป็นการเดินทางนะครับตอนนี้ก็ผมก็อยู่ในเขต จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับยังไม่เข้าเขตมุกดาหาร
พ่อ เขาเขียนเขาเขียนว่าสวดสามจบเก้าจบหรือต้องสวดกี่จบ
ครับ ฮะ
เนี่ย
ก็สวดเก้าจบก็สวดเก้าครั้งนะลูก สามจบเก้าจบก็ได้แล้วแต่ถ้าสามจบก็แป๊บเดียวไง
สามจบ
อันนี้ก็เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ศิลานะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท จุดนี้ก็จะเป็น ทางผ่านของถนนฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดที่ หลวงปู่อยู่นะครับ แต่เขาบอกว่าหลวงปู่จะอยู่ด้านใน เดี๋ยวกราบหลวงปู่ ก็ขอพร ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ก็มาขอพรกับหลวงปู่เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อ
นะคะ ดู
จุดหมายเรายังอีกยาวไกลนะครับ
นะคะ มองด้วยนะตอนหนูถือถ่ายทอด
ก็ผลสุดท้าย ก็แวะ ไอ้บางคนที่ไม่อยากแวะก็ต้องแวะ
ถ้าน้องตอนเช้าหนูว่าเลย
หลวงตาน่ะอยู่ทางนู้น
หลวงตาหลวงตาอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าเราต้องเดินทางก่อน
ทาง
เดี๋ยวเอาไว้ขากลับเราค่อย
ดีแล้วตรงนี้มันเป็นกระเบื้อง
เข้าไป
สมมติตรงที่หนูตกลงไปตอนนั้นเป็นอย่างนี้ นะ นะ
เวลาไปไหนน่ะพยายาม
ไปไหนพยายามสำรวมกิริยาเถอะลูก
หนูก็ไม่พยายามไม่ลืมหรอก แต่ตอนนี้หนูก็ใช่
ก็บรรยากาศ ยามค่ำคืน ตอนนี้ตีเท่าไหร่แล้ว
ตีสาม
ตีตีเท่าไหร่
โนโทรศัพท์มาโทรศัพท์พ่อ เอ่อเฮ้ยมันเข้าแอปอะไรเนี่ย เดี๋ยว ตอนนี้เวลาตีสอง
ตีสองแน่
โมมอหยุดดิ นี่เลย
เอ้า อันนี้ก็ยังยังไม่รู้เลยว่าวัดที่หลวงปู่อยู่ชื่อวัดอะไร
พระธาตุหมื่นหิน
อ๋อ วัดพระธาตุหมื่นหิน ก็ อาจจะขากลับครับ อาจจะได้แวะ เยี่ยมชมบรรยากาศที่วัดนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ก็ เดินทางต่อครับ
เป็นไงได้ไหม แต่ว่ามันติดอันนี้
ก็บริเวณบริเวณหน้าวัดก็จะมี ร้านค้าของพ่อค้าแม่ค้าที่เขามารอขายของใส่บาตรตอนเช้านะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้ตอนขากลับนะครับ อาจจะต้องแวะ คิดว่ายังไงก็ต้องแวะแน่นอนครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ
ตัว พีท
จ้าจ้า
พระจันทร์ทรงกลดไหม
ไหน
เดี๋ยวหนูถ่ายให้
มาดูเถอะ ใช่ไหม
แล้วมันช่วยพ่อมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ชัดเลย
ใช่ไหม
พระจันทร์ทรงกฎ
คืออะไร ถ่ายยังไงเนี่ยพ่อ
ก็ปู่
พ่อกล้องช่วยถ่าย ถ่ายแล้วมันเลือนหายอ่ะ
นิมิตหมายดีแล้วเนาะเรา
อ่า
เนี่ยพ่อมันเป็นอย่างเงี้ย
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันออกพรรษา
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ
ไป
เนี่ยทำไมกล้องพ่อเป็นอย่างนี้มันถ่ายไม่ได้เลยอ่ะ
เดินทางต่อ ทำไม
มันถ่ายแล้วมันเป็นอย่างนี้อะดูดิ
อ๋อมันก็เป็นอย่างนี้ตัว
อ๋อ เนี่ยมองไม่เห็นเลย
ไปไปไปเดินทางต่อ ตอนนี้ก็ถึงนครพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เข้าไปเช็คอินห้องพักนะครับ ตอนนี้มา ตอนนี้ถึงที่พักแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเช็คอิน ห้องพักนะครับ ถึงสักทีครับ หลังจากที่แบบง่วง ตอนนี้แบบ อยากนอน เลื่อนเหรอ เออ เบาเบาเบาเดี๋ยวชาวบ้านเขาตื่น
คือถึงตัว
ก็ เดินทางถึง นครพนมอย่างปลอดภัย ก็เดี๋ยว พลุงพลังน่าดูเดี๋ยวเข้าที่พักก่อน <laughs> เข้าที่พัก โอ้
ลืมเหรอ ฉันจะไปเยี่ยว
เออ
ขึ้นไปเลยก่อน
ไปขึ้นเอาไปข้างบนก่อนเรา
อะไรเนี่ย
หอบกระเตง
โฮมโฮมสเตย์ ยินดีต้อนรับ
บ้านเอื้อโฮมสเตย์
เฮ้ย เปิดไฟอันไหนอะ อ้าวเปิดไฟไม่ได้เหรอ
ไฟไม่ติดอ่ะ เอาแล้ว ไฟบ่ติด
นี่มันจะเป็น
วางของก่อน โอ้ติดแล้ว โอ้
เฮ้ย
ตอนนี้
หนูนอนชั้นนี้ดีกว่า
ถึงที่พักแล้ว
หนูนอนชั้นนี้ หนูนอนชั้นนี้ หนูนอนชั้นนี้
โอ้โหนี่
ดูวิวดูวิวเฮ้ย
โอ้โหยังคิดจะดูวิวอีกเหรอ ก็ ก็คลิปนี้ต้องขออนุญาตนอนก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว ง่วงบักอย่างแฮง อ่ะนอนนอนนอนอเล็กดีใจอ่ะอเล็กดีใจอ่ะ อ่ะดีใจเนี่ยฮ่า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  ฮ่า ดีใจ
หมาเด้ง
อันนี้หมาเด้ง ไม่กัดหรอกเขาดีใจเขาดีใจ
เล็บไม่เอ้ยฟันมี
อะไร ฟันไม่มีแล้วอะไรประกาศ นี่วันนี้มา มีอาหารเช้า
ข้าวจี่
ข้าวจี่ อันนี้
ข้าวต้ม ข้าวเปียกเส้น
อ่า ถ่ายก่อน ของมักของใคร
เอาตรงนี้
ตอนนี้ก็จะกินอาหารเช้าเนาะ อันนี้ของโปรดใคร อันนี้ก็ทำให้กินตลอดครับเป็นข้าวเปียกเส้นแต่ มากินที่เนี่ยมันจะเป็นเส้นสดไหมเวลานั้นอ่ะน้ำมันจะแบบ
อืม
เยิ้มๆมันจะแบบข้นๆฮะ เดี๋ยวไปบอกว่าเยิ้มๆเมือกๆไม่ได้ อันนี้น้ำมันจะข้นๆเราก็แค่ เติมพริกหน้าลงไปนะครับ เติมพริกหน้าลงไป แล้วอันนี้ก็จะเป็น ข้าวต้ม ข้าวต้มหมู อันนี้จะเห็นว่าโอ้ยหมูเป็นชิ้นๆเลยเขาเรียกอันนี้ข้าวต้มหมูเวียดนาม นี่ แล้วนี้ก็จะเป็นเขาเรียก
ข้าวจี่
ข้าวจี่บอกเล่าประวัติให้หน่อย
ขนมปังฝรั่ง
อ๋อขนมปังฝรั่งเศส เสร็จแล้วก็จะมี มีใส่ไส้อยู่ข้างใน อ่า ก็จะมีอะไรเนี่ย
แล้วก็จะมีซอสมีอะไรหมูหมูยอ
มี หมูยอลูกชิ้นนะเออหมูยอไม่ใช่ลูกชิ้นหมูยออันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นปลาไหม
หมูยอทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อหมูยอ
อืม
เออแล้วก็จะมีหมูสับปนๆหน่อยๆแล้วก็จะมีซอสใส่
อืม
อ่าอันนี้เขาจะกินกับอะไร
กาแฟ
โอ้กินกับกาแฟเสร็จโจร เดี๋ยววันนี้โจรกินกาแฟก่อน
มีคิวนักท่องเที่ยวเลย
แล้วก็นี่เดี๋ยว กินกาแฟกับอะไรข้าวจี่แต่ความจริงมันเป็นขนมปังแหละแต่เขาเรียกข้าวจี่กันเพราะว่า เขาจะใส่พวกหมูยอนะหมูยอมีซอสแล้วก็ เขาจะเอาไปย่างไฟอ่อนๆแต่ว่า มันก็จะมีรอยรอยขาฮะรอยขาที่เขาหนีบย่างอยู่ เนี่ยอันนี้จะเห็นได้ชัดได้ชัดเลยมันมีรอย นะ
ก็เลยไปช้าหน่อยนะ
อืม อร่อย ขนมปังมันจะกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างใน ใครมานครพนมก็ต้อง ไปหาซื้อเอาไว้กินนะครับ ส่วนใหญ่ที่นครพนมอาหารเวียดนามก็จะขึ้นชื่อ มีหลายอย่าง เดี๋ยวถ้ามีโอกาส พาไปเดินดูตามตลาด ตลาดโต้รุ่ง ถนนคนเดินอะไรพวกเนี้ยอาจจะมีขายนะ
ไม่มีหรอกเพราะนี่มันเป็นอาหารเช้า มีแต่ตอนเช้า
อ๋อ
ตอนเย็นไม่มี
อ๋อ เพราะว่าอาหารเช้ามีแต่ตอนเช้าไม่แต่พูดถึงเรื่องของอย่างอื่น
อืม
อืม แล้วอันนี้ซื้ออยู่ร้านไหน
ร้านพรเทพ
อืม อันนี้
หน้าโรงแรมสีเทพ
ของร้านพรเทพ หน้าโรงแรมสีเทพ
ร้าน ดังประจำนครร้านพรเทพ
อืม กินกับกาแฟตอนเช้าอร่อย รู้สึกว่า จานใหญ่มาก ก็กะว่ากินก็อิ่มพอดี แต่ว่าจะพยายามจะจะไม่อิ่ม เพื่อที่จะได้กินข้าวเปียกเส้นด้วย อืม อ่า <coughs> นี่ก็เป็นข้าวเปียกเส้นครับ ถ้ามากินที่นครพนมครับ ก็จะเป็นเส้นสด ครับ ก็จะมีเนี่ยพวกหมูยอ พวก หมูนะ แล้วเดี๋ยวจะมีพริกหน้าใส่
ไม่มากินอะไร
ซึ่งใครอยากรู้วิธีทำก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆผมนะครับ วิธีทำข้าวเปียกเส้นต้มข้าวเปียกเส้น แต่ถ้ากินสดๆต้องมาที่นครพนมครับ แล้วก็จะมีขายอยู่หลายเจ้าครับบริเวณริมโขง แซ่บเหรอ
แซ่บ
ยังไม่กินเลยบอกแซ่บ <laughs> อ่ะเนี่ย
เอ้ากินแล้วเด้
อ่ะโอเค
เอาฝาหม้อออก
อร่อยครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลย เพราะว่า
ถือมา
เขาทำมาน้ำซุปอร่อย แล้วก็ใส่แค่พริกหน้า อืม
ใส่พริกหน้า พริกหน้า พริกหน้ามันต้องใส่ที่หน้า
นะ ระวังเข้าตาแสบ
พริกหน้า
นี่เหลือข้าวต้มหมูยังไม่ได้ชิม
ไหนข้าวต้มหมู
นี่ไง
ฮะ
เอาไปกินวะ
กินให้ทีละอย่างนะนางเอ้ย มีให้เขาแย่งกินดอก
กินด้วยกันได้อร่อย
มันคู่กันแล้วมันอร่อยอ่ะ
อืม
อืม
เส้นสดนุ่ม
ต้องใช้ตะเกียบนะ
แทบแทบไม่ต้องเคี้ยวเลย
นะ
เอาลิ้นดันๆก็ละลายเลย อืมโอเค
นะน้ำตาลอยู่ตรงหน้า
ก็โอเค
เทลงลงไปเลย
อืม
ข้าวเปียกเส้นตอนแรกว่าเฮ้ยจะกินหมดหรือเปล่าวะ เกลี้ยง
อืม
เกลี้ยงตับ ก็หลังจากที่ เดินทาง
อย่าบอกนะว่าจะกินอะไรอีก
เดินทางมาทั้งคืนแล้วก็ พากันสลบสลายกี่โมงแล้วตอนนี้ เที่ยงแล้วใช่ไหม
สิบเอ็ดโมงมั้ง
เอิมเอิมสิบเอ็ดโมง
เออสิบเอ็ดโมง
เออ
ก็เดี๋ยวต้องล่ำลาบรรยากาศคลิปนี้นะครับ จากที่เดินทางออกมาจากบ้านแล้วก็ ไปแวะตรงวัดหลวงปู่ศิลานะครับ
เออ
ตอนคืนแล้วก็ จี พี เอส พามาทางลัดนะครับกว่าจะถึง ก็เลย ก็เลยมามาถึงช้ากว่าปกติหนึ่งชั่วโมงครับก็เลยทำให้
เดี๋ยวเก็บไปล้างไป
การนอนเนี่ย
มันยังบล้าง
นานขึ้นครับ ก็เดี๋ยวจะออกไป ถ่ายการ
ต้องอาบน้ำไหม
การติดตั้ง เรือไฟนะครับ มาให้ชมก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย